สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามแม่น้องกาฟิวแม่น้องกาฟิวพี่น้องฝันว่าได้ขับรถไปชนพี่น้องเพิ่นว่าความฝันเพิ่น ในความฝันเพิ่นรถเละเลยพี่น้องรถ แต่ว่าเพิ่นเห็นทะเบียนรถพี่น้องเห็นทะเบียนรถ4ตัวเลยพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้มาตามแม่น้องกาฟิวพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เพิ่นโทรหาแม่น้องดาด่วนๆมาว่าฝันแล้วฝันแล้วมาพี่น้องขี่ฝนตกก็เอาบ่อยู่พี่น้องฝนตกก็มา บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่จ้ามื้อนี้
ข่าวกาดึกข่าว2 ทุ่ม
เขากะดึก พี่น้องมา แบบด่วนๆมากกับฝนพี่น้องฝนตกก็บ่อยู่ <laughs> ใจเราความฝันให้ FC ฟังดูฝันจังใด
ฝันเห็นรถ กระบะพ่อใหญ่
กะบ้าอัน
นี่จอดอยู่นี่
กะบ้าปูเลยเนาะจ้าจ้า
มันเลขอหย่าง2181ติ แบบฝันว่าไปอหย่างล่ะไปตำอหย่างล่ะ มุน รถนี่มุนหน้ารถนี่มุนแต่คนนั่นยัง
จ้า
ฝัน ก็เลยอั่น เป็น เบิ่งทะเบียนรถเพิ่นนั่นล่ะ
ฝันน้อยๆซ้ำนี่
ส่ำนี้แหละ
ว้าพี่น้องขนาดฝนตกยังเอาแม่ของดาวบ่อยู่ ฝันสั้นๆซ้ำนี่
ส่ำนี้เลย ฝันแล้วก็คือเก่า
เจ้าฝันว่าเจ้าได้ขี่รถ
คันนี้ล่ะ
คันสีชมพูนี่กระบะสีชมพูนี่
แม่น แม่น ไปตำอิหยังล่ะจื่อบ่ได้ว่าตำอิหยังแต่ว่ามุนนี่รถมุนแรงแต่คนน่ะบ่เป็นหยัง
เนี่ย สภาพรถในเบิ่งบ่ได้ว่ายังไง
เบิ่งบ่ได้ทางหน้านี่เบิ่งบ่ได้เลย
จ้าจ้า อ่ะทะเบียนรถยังก็จ้ะ
2181
2181
81
เดี๋ยวแม่ของดาจะตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ21 18
อะไรอะ
28สำในตัวเลขก็ได้
จะเอามาจากไหน
88
โอ้ฝันน้อยๆ
ฝันหน่อยๆแล้วก็คือเก่าฝันแล้วก็ ดับความฝัน
ในความฝันเจ้านี่เจ้าได้เบิ่งทะเบียนรถแม่นบ่จ๊ะ
เบิ่ง2181เลย2181ขึ้นก็รถป้ายรถทะเบียนคันนี้ล่ะแต่คนน่ะบ่เป็นหยังแต่หน้ารถน่ะหมุน
เออ จ้ะ
ป้ายทะเบียนฟงดงออก
อ๋อไปทะเบียนผงออกพร้อม
ฟงออกจากรถพร้อมแล้วก็เป็นป้ายทะเบียนรถคันนี้เลย
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วก็ความฝันก็หาย
แล้วก็หูเมือ
แล้วก็บ่ได้ฝันอีก
จ้ะพี่น้องแม่น้องกาฟิวฝันน้อยๆพี่น้อง บ่แน่พี่น้องวันนี้วันศุกร์อาจจะไปลาวก่อนก็ได้พี่น้องไปกินตำลาวก่อนก็ได้พี่น้อง
ตำลาวตำไทยเด้อพี่น้องซื้อไว้เลย
เนาะ
ซื้อกลับซื้อไว้เลย
ซื้ออยู่นี่แหละวนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ
เอาวนอยู่นี่เลย
เอาสรุปเลขของแม่น้องกาฟิวฝันพี่น้องเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้พี่น้องฝันแล้วเพิ่นโทรไปหาแม่น้องดาวฝันแล้วฝันแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถกระบะพี่น้องรถกระบะนี่พี่น้อง เลยฝันว่าได้ไปขี่แล้วก็ไปชนกับอีหยังบ่รู้พี่น้องมุนเลยพี่น้องพี่น้องสภาพรถนี่เละเลยพี่น้องเพิ่นบอกแต่ว่าทะเบียนรถนี่กระเด็นออกมาบ่จ๊ะ
แม่กระเด็นออกมาเป็นป้ายทะเบียนรถคันนี้เลยนี่
ก็คือป้ายทะเบียนก็คือมีสีตัวบ่ได้หายบ่ได้หยังบ่จ๊ะ
ว่า บ่มีบ่ว่าหายบ่ยางสี่ตัวโป่งออกดง <laughs> ซั้นดอก คนนี้บ่เป็นหยัง
จ้ะ
ในความฝันเดะ
คนนี่บ่เป็นหยัง
บ่ คนบ่เป็นหยัง
แต่ว่าสภาพรถในข้างหน้านี่เละเลย
เละมุ่นแบบบ่สามารถกลับมาซ่อมได้
อ๋อจ้ะแต่ว่าทะเบียนรถในพงออกมาคือก็ยังมีเลขอยู่บ่จ้ะ
แม่นเลขของทะเบียนรถปัจจุบันเลย
จ้ะทะเบียนรถเพิ่น2181พี่น้องแมงดาเลยตัดออกมา211828พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งเพิ่นก็ฝันแบบ ฝันบ่หลายพี่น้องฝันส่ำนี้แหละก็หูเมื่อมาแล้วก็
หลับ
รับต่อนะพี่น้องเพิ่นว่า
หลับแล้วก็บ่ฝันหยังเลย
เพราะว่ามื้อนั้นแม่น้องดามานำมาตามเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฝันเนาะ
บ่
แต่ว่ายังบ่ทันฝันพี่น้องแม่น้องดาก็เลยอันนี้
ส่วนมากสิฝันเลาะเลาะนี้ล่ะ คันบ่เลาะเลาะนี้ก็ฝันช่วงวันที่ 1ไปจั่งซี้
อ๋อจ้ะบ่ยังไงใกล้ๆเลขออกเนาะ
อืม
ใกล้ๆเลขออกแต่ว่าแนะนำให้
แต่ว่าโดนโดนเดะจั่งสิฝันเที่ยหนึ่ง
แม่นอยู่เพราะว่ายังว่าแล้วเนาะ
อืม
ความฝันเฮาก็
ความฝัน
บังคับบ่ได้แม่จ้ะ
เราก็ฝันไปเรื่อยเปื่อย
แม่นบ่มีผู้ใดรู้อะเนาะผู้ฝันคือ
ไปเต้นปาร์ตี้
เราบ่มีผู้ใดรู้ว่ามื้อนี้สิฝันหยัง
แม่น
ฝันจั่งใด
อ้าวสรุปนะคะ สรุปเลขของแม่น้องนับตังวันที่แม่น้องกาฟิววันที่1พฤศจิกายน68เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถพี่น้องขี่รถปูเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปชนจนเละเลยพี่น้อง แต่ว่า ป้ายทะเบียนกระเด็นออกมาพี่น้องป้ายทะเบียนรถ2181พี่น้องตัดออกมาเป็น211828พี่น้องเอาไปเต้นตำลาวก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ
ตำลาวก่อนพี่น้อง
วันนี้วันศุกร์วันที่31พี่น้อง ไปกินตำลาวก่อนมื้ออื่นจะไปกินตำไทยอีกพี่น้อง อ้าวขอบคุณแม่น้องกาฟิวหลายๆที่ให้แนวทาง ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับแม่น้องกาฟิวนะคะ
มันหมานจ้า
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรเพิ่นแชทไปหาแม่น้องดาแต่6
ค่ะ
โมงเช้าพี่น้อง ว่าฝันแล้วฝันแล้วติ
เออยายยายข้อยฝันแล้วเด้อยาย
แม่น้องดากับฟ้าออกมาพี่น้องฝนตกตอนนี้
<laughs> ฝนตก
อยู่กาฬสินธุ์ฝนตกพี่น้อง
ห่ำหมอลำ
ตกแบบว่า ตกแบบ
พ่อหนหวย
เนาะไปใส่บ่ได้เนาะแต่เนาะ
ตกพ่อหนหวยเราสิไปเฮ็ดธุระหยังเราก็บ่ได้ไปเฮ็ดจั่งซี้แต่ว่าห้วยเม็กบ่ตกเด้อยายมาว่างหั้น
แม่น เอาบ่
เออ มาตกเลาะเลาะทางเข้าบ้าน ตกบักแรง
เจ้านั่งรถยังไป
ขี่มอไซค์ล่ะตั่ว ข้อยขี่มอไซค์ไปกับลูกซื่อซื่อนี่ล่ะ
เออบ่
เออ มาตกอยู่หม้องอั่น
อยู่ห้วยเม็กบ่มีจักเม็ดเลยบ่จ๊ะ
เฮ้อ บ่มีจักเม็ดเลยจ้า
จะได้มาตกอยู่มันอยู่มาตกแต่คำเหมือนแก้วตัวนี้จ้ะ
บ้านอื่นเขาหมอลำแตกสวดๆฝนบ่ตก
แต่อันปวดปวด หมอลำ
อ่ะขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
เฮงเฮงปังปังเด้อจ้า
พี่น้องเอ้ย เจ้าพากันปลูกพี่น้องปลูกแมงดาปลูกต้นอมตกปลาคาไว้คนขอพี่น้องนี่ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มายิบเอาพี่น้อง บ่ต้องรีบบ่ซื้อบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเด้อผู้ใดไกลไปก็มาเพิ่นให้เอาได้สบายเลยพี่น้องนี่ นะ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวไปทางพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย กล้วยก็มีนี่พี่น้องนี่ ติลิงปิงก็มีพุ่นนะติลิงปิงก็บักดกของพี่น้องผู้ทางข้างในพุ่นนะ พุ่นนะน้อยนงน้อยนามาเคียบ มะม่วงมะไข่พี่น้องมีทุกอย่างเลย ตรงนี้เพิ่นสิปลูกชะอมพี่น้องยาวไปฮอดพูนปุ๊ ยาวไปฮอดหน้าบ้านปุ๊พี่น้องปุ๊ความยาว ตรงนี้จะเป็นชะอมพี่น้อง นี่ เพิ่นจะปลูกไว้ให้คนขอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ปลูกไว้ขายเด้อพี่น้อง เพิ่นจะปลูกให้คนมาขอจ้ะขอไปขอใส่แกงใส่ปูใส่ปลาแบบว่าใส่ แกงหน่อไม้พี่น้องใส่แกงเห็ดแบบนี้พี่น้อง นี่เพิ่นจะปลูกแบบนี้เลยจ้ะ ปลูกเป็นแถว กำลังแตกหน่อพี่น้อง อากาศพี่น้อง
แม่ดูดิต้นไม้
อันนี้สวนสาธารณะสวนสาธารณะอัน อยู่
แม่ดูต้นไม้อันนั้นดิ
จะอยู่บ้านของอัน แฟนแม่น้องดาอยู่พี่น้อง อันนี้เช้าๆมาเพิ่นก็สิมาแล่นพี่น้องออกกำลังกายพี่น้อง มันเป็นสวนแบบนี้พี่น้อง เป็นทางไปเพิ่นก็จะมาวิ่ง เช้าๆมาออกมาแล่นกำลังกายผู้เฒ่าบางทีก็ ส่วนมากจะเป็นคน ผู้เฒ่าไหมพี่น้องเพิ่นก็มาแล่น วัยรุ่นก็มีพี่น้อง แต่ว่าตอนเย็นๆจะเป็นวัยรุ่นมากกว่าตอนเย็นวัยรุ่นเขาสิมาเป็นพากันมากินส้มกิน ส้มตรงส้มตำพี่น้องมา กาง ปูสาดปูหยังก็กินกันอยู่นี่พี่น้องนี่ ว่ามันเป็นทางอัน เด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นสิมักมาพี่น้องพอฟังนั่นก็มีเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศพี่น้องจะเป็นแบบนี้เลยเป็นสวนสัตว์สาธารณะไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อากาศโคตรดีพี่น้อง อากาศนี่เย็นแบบโอ้ เอามาเนี่ยปูสาดนอนได้เลยพี่น้องปูสาดหรือพาลูกๆมาเล่นแบบนี้พี่น้องบ่ต้องใช้พัดลมบรรยากาศดีนะลูกเนาะ
ใช่
บรรยากาศโคตรดี
มันต้นไม้มันลม
ใช่มันต้นไม้ก็ หลายหลายพี่น้องเอ้ย FC เอ้ย นี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็นบอสคุณนะ ต้นไม้